สวัสดีค่ะเพจนักปั่นเอ็นดูนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเขาใหญ่เป็นครั้งที่2ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เนินหอมคาเฟ่นะคะกำลังรอเพื่อนๆอยู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ปั่นมาได้3กิโลแล้วนะคะ ต่างกับครั้งแรกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็กิโลเมตรที่6แล้วนะคะ คือดันเนินเรื่อยๆเลย แล้วก็ ให้ดูข้างทาง โอ้สวยมากเลยค่ะ เมื่อกี้ผ่านน้ำตกแต่ว่า งัดกล้องมาถ่ายไม่ทันนะคะ เหนื่อยนะ แต่ว่าขายังไม่แตะพื้นใช้ได้เลย เพราะว่า เปลี่ยนเฟืองมา เป็นเฟือง3-4นะคะ แล้วก็ค่อยๆไต่คือแบบจากประสบการณ์คราวที่แล้วเรา ครั้งแรกเราถีบอะไรเงี้ยไม่หยุด รอบนี้คือค่อยๆเลย รอบขาคือแบบว่า ไม่รีบเลยอะ่ะ เดี๋ยวดูกันวันนี้เราจะไปถึงไหนนะคะ จะไปได้ไกลขึ้นหรือเปล่าหรือว่า พักก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะ หมอกสวยมากเลยค่ะ โอ้ อากาศดีนะวันนี้ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แล้วก็ตอนเช้าฝนหยุดพอดีนะคะ ขอให้หยุดจนกว่าเราจะลงเขานะ โอเค ตอนนี้มาถึงน้ำตกเหวนรกแล้วนะคะ ก็เป็นระยะทาง 10 กิโลค่ะ เหนื่อยน้อยลงเยอะเลย เพราะว่าใช้เฟือง3สีนี่เองค่ะ ตอนแรกก็คือว่าจะถึงเส้นชัยแล้วอีกประมาณ3กิโลอ่ะแต่ว่าคือฝนตกหนักมากไม่ไหวนะคะแล้วก็คือตัวคอนแทคเลนส์ทับด้วยนะคะ เป็นคน ที่แบบไม่ถูกกับฝนแรงๆนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย กำลังคิดว่าจะโบกกระบะเพื่อที่จะไปที่คาเฟ่นะคะ แต่ว่าไม่มีกระบะขึ้นมีแต่กระบะลง ก็เลยต้องลงนะคะ โอเค ถ้าวันไหนเนี่ย อากาศเป็นใจเดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะไม่เป็นไรนะ โอกาสหน้ายังมีค่ะ Safety first ค่ะ บ๊ายบาย
ดูคน อย่างเงี้ยสมควร สมควรปั่นลงไหมคะเนี่ย ดีนะตัดสินใจถูก ตอนนี้น้องๆยังอยู่กันข้างบนเลยนะ คะก็แนะนำให้เขาแบบเรียกรถลงมา โอเค